Ah, como te dije hace un momento, estamos en, en momentos de, de negociaciones, de hablar con el club, con el Liverpool, con todo lo que se, se acercan, pero nada, muy, muy tranquilo ahí donde estoy, ya sabes, muy feliz.
เรียกได้ว่าเป็นสถานการณ์ที่แฟนฟุตบอลเหล่าเดอะคล็อปทั่วโลก จะต้องจับตากันอย่างไม่ต้องคลาดสายตากันเลยทีเดียว สำหรับสถานการณ์การย้ายทีมของนักเตะคนสำคัญอีกคนหนึ่งของลิเวอร์พูลก็คือปีกพลังใบอย่างหลุยส์ ดิอาซนั่นเองนะครับท่านผู้ชม อย่างที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วสำหรับสถานการณ์ของเขา เขาเหลือสัญญาอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลเพียงแค่สองปีสุดท้ายเท่านั้นเอง ทั้งฝากฝั่งของสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้บอกว่านักเตะรายนี้ไม่ได้มีไว้ขาย แต่นะฮะยังมีแต่นะครับท่านผู้ชม ถ้าได้ข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อ ก็มีโอกาสที่จะปล่อยได้นะครับสำหรับในรายของหลุยส์ ดิอาซ ลิเวอร์พูลก็ไม่ได้มีเป้าหมายในการต่อสัญญากับนักเตะรายนี้แต่อย่างใด ซึ่งทางฝากฝั่งของหลุยส์ ดิอาซนะครับ ซึ่งก็ได้ออกมาพูดล่าสุดบอกว่าณตอนนี้นะครับเขาก็จะเดินทางมาที่สโมสรลิเวอร์พูลเพื่อที่จะทำการสอบถามถึงรายละเอียดความชัดเจนนะครับว่าลิเวอร์พูลจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับเขาหรือไม่ ถ้าไม่ต่อนะฮะ ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องย้ายออกจากทีมนะฮะ ตรงจุดนี้ก็ถือว่ามีความชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ดูจากการให้สัมภาษณ์ล่าสุด ดูเหมือนว่าทางฝั่งของหลุยส์ ดิอาซมีโอกาสที่จะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลค่อนข้างสูงมากๆในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ซึ่งทีมที่ให้ความสนใจ ซึ่งก็เคยยื่นมาแล้วนะครับ รอบหนึ่งจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เป็นจำนวนเงิน ห้าสิบสอง ล้านยูโร แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจให้ลิเวอร์พูลปล่อยตัวปีกจรวดลายนี้ออกไปได้นะครับ ซึ่งแน่นอนทางฝั่งของบาเยิร์นเนี่ยพวกเขาก็ขาดทางฝั่งของเลลอยซาเน่และก็จามานมูเซล่าที่เพิ่งได้รับอาการบาดเจ็บไป ฉะนั้นแล้วเขาต้องการกองหน้าหรือว่าในตำแหน่งปีกเข้าไปเสริมทัพอย่างเร่งด่วนมากๆ ฉะนั้นแล้วมันก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าบาเยิร์นเนี่ยจะเอาจริงเอาจังมากๆในการคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซซึ่งก็จะมีการนะครับยื่นข้อเสนอเข้ามานะฮะในรอบที่สองนะครับในเร็วๆนี้นะฮะท่านผู้ชมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้น และทางฝั่งของหลุยส์ ดิอาซผมก็เชื่อว่าน่าจะแจ้งกับสโมสรลิเวอร์พูลแล้วล่ะนะฮะว่าอยากจะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ เพราะทั้งหมดทั้งมวลแล้วหลุยส์ ดิอาซก็ประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จในเรื่องของการ คว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้ว เงื่อนไขสำคัญที่ผมมองว่าหลุยส์ ดิอาซอยากจะไปหาความท้าทายใหม่นะครับในเรื่องของอนาคตของเขากับสโมสรใหม่ๆ และก็ที่สำคัญนะในเรื่องของตัวเงินในเรื่องของค่าเหนื่อยค่าแรงต่างๆ ผมเชื่อว่าหลุยส์ ดิอาซก็คงจะอยากได้เงินจำนวนที่มันเพิ่มขึ้น เพราะลิเวอร์พูลยังไงก็นะฮะแสดงท่าทีชัดเจนว่าจะไม่ต่อสัญญากับเขาทางเลือกสุดท้ายของเขาก็คือต้องย้ายออกนะครับทำให้โค้ชทัวร์ลิเวอร์พูลเชื่อว่าหลุยส์ ดิอาซจะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และที่สำคัญเมื่อมีความเชื่อว่าลิเวอร์พูลนะครับจะปล่อยทางฝั่งของหลุยส์ ดิอาซแน่นอนลิเวอร์พูลก็ย่อมที่จะหาตัวตายตัวแทน มาเล่นแทนตำแหน่งของหลุยส์ ดิอาซเพราะถ้าเราจะพิจารณาจากจำนวนกองหน้าที่เหลืออยู่ของลิเวอร์พูลแล้วนั้น มันค่อนข้างหมิ่นเหม่และก็สุ่มเสี่ยงมากๆนะครับตอนนี้เราเหลือทางฝั่งของโคดี้กักโปที่เล่นในตำแหน่ง ปีกซ้ายได้นะครับในส่วนของดาร์วินนูนเยสก็ใกล้เต็มทีแล้วที่จะเป็นนักเตะใหม่ของนาโปลีนะครับทางฝั่งของเฟลิโกเคียซ่าก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเล่นในฤดูกาลที่แล้วกับลิเวอร์พูลมากนักนะครับก็เหลือกักโปเหลือทางฝั่งของโมซาลาเท่านั้นเองนะครับที่เป็นตัวหลักๆเพียงแค่สองคน นะฮะมันก็จำเป็นอย่างยิ่งอย่างสูงเลยที่ลิเวอร์พูลจะต้องซื้อ กองหน้านะครับที่เป็นหน้าตัวในทางซ้าย มาทดแทนทางฝั่งของหลุยส์ ดิอาซถ้าเกิดว่าหลุยส์ ดิอาซย้ายทีมจริงๆซึ่งในขณะนี้นะครับก็มีข่าวใหญ่ที่ตีข่าวออกมานะครับ จากทางทางฝั่งของชาชาตาโวริเอรีนะครับนักข่าวจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับบอกว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสสูงนะครับที่จะเซ็นทางฝั่งของโรดิโก้ เรียกได้ว่าเป็นปีกจอมพลิ้วชาวบราซิเลียนนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปี จากยักษ์ใหญ่จากลาลิกาสเปนอย่างเรอัลมาดริดนะฮะท่านผู้ชมซึ่งข่าวนี้มันก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เป็นข่าวที่ทำให้พวกเราตื่นเต้นกันใหญ่นะฮะเพราะว่าโรดิโก้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหลักของทางฝั่งของเรอัลมาดริดมาโดยตลอดนะครับท่านผู้ชมในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม เขาลงเล่นไป หกสิบหก เกมนะครับในยุคของอันเชลอตติเขายิงไปถึง สิบเก้า ประตูแล้วก็ บวกแอสซิสต์อีกถึง สิบสอง และเขามาพีคแบบสุดๆในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ลงเล่นไปทุกถ้วยทุกรายการ หกสิบ เกมนะครับยิงไปถึง ยี่สิบ ประตูแล้วก็บวกอีก แปด แอสซิสต์แต่ในฤดูกาลที่ผ่านมาถือว่าเป็นฤดูกาลที่เป็นมุมหักเหของชีวิตอย่างแท้จริงเมื่อมีการก้าวเข้ามาของเอ็มบัปเป้นะครับทางฝั่งของเรอัลมาดริดมีทางฝั่งของเวนิซุสจูเนียร์เอ็มบัปเป้รวมถึงนักเตะดาวรุ่งอีกหลายคนนะครับที่เล่นในตำแหน่งกองหน้าทำให้เจ้าตัวนะครับถูกทางฝั่งของอันเชลอตติโยกไปเล่นเป็น กองหน้าตัวในทางด้านขวา ซึ่งหลายฝ่ายนะครับก็บอกว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่โรดริโก้ไม่ถนัดเอาซะเลย แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับในตำแหน่งปีกขวาเขาก็ยังยิงได้ถึง สิบสาม ลูกลงเล่นไป ห้าสิบสาม เกม ยิงได้ สิบสาม ลูกแล้วก็บวกแอสซิสต์ไปอีก สิบ ประตูนั่นเอง ซึ่งสถานการณ์ของเขากับเรอัลมาดริดนะครับท่านผู้ชมค่อนข้างที่จะงอนแง่นพอสมควร เพราะว่าในช่วงของท้ายฤดูกาลนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาฟอร์มของเขามัน drop ลง และก็ที่สำคัญนะครับเรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเกเรนะครับขาดแรงจูงใจในเรื่องของการฝึกซ้อม ซึ่งข่าววงในของเรอัลมาดริดนะครับก็มีรายงานออกมาว่าทางฝั่งของโรดิโอ ทางฝั่งของโรดิโก้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของอาการบาดเจ็บ บางทีมาซ้อมนะครับก็เดินเดินกลับไปเข้าห้องนะครับแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่พร้อมตัวเองอ่ะเป็นไข้หรืออะไรประมาณนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆของฤดูกาลเนี่ยโรดิโก้แทบจะไม่มีส่วนร่วมกับทางฝั่งของเรอัลมาดริดเลยนะฮะในยุคของอันเชลอตติในฤดูกาลที่ผ่านมา ฉะนั้นแล้วมันชัดเจนนะครับค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนมากๆว่าทางฝั่งของโรดิโก้เนี่ยมีโอกาสที่จะย้ายออกทางฝั่งของเรอัลมาดริดแต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับทางฝั่งของโรดิโก้เนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่าจะย้ายออกจากสโมสรเรอัลมาดริดหรือเปล่านะครับณตอนนี้เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็รอที่จะมีการพูดคุยกับผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างคุณชายซาบีอลองโซนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเรอัลมาดริดนะตอนนี้ ก็ลงทำการแข่งขันในฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอยู่นะฮะท่านผู้ชมนะซึ่งในช่วงของการฝึกซ้อมเนี่ยนักข่าวก็มีเอาไมค์ไปจ่อปากทางฝั่งของอลอนโซนะครับบอกว่าได้มีการพูดคุยกับทางฝั่งของโรดิโก้แล้วหรือยังนะฮะทางฝั่งของชาบี้อลอนโซก็บอกว่าได้พูดคุยแล้วซึ่งชาบี้อลอนโซนะครับก็ได้ให้ความสนใจและก็ปฏิบัติและก็แสดงความเคารพในตัวของนักเตะทำให้ในเรื่องของสภาพจิตใจนะครับของนักเตะบรรยากาศในการฝึกซ้อมเริ่มกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วนะฮะ สี่เกมล่าสุดนะครับในฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพนะฮะในการคุมทัพของกุนซือชาบีอลองโซโรดิโก้ไม่ได้มีส่วนร่วมเลยนะครับในการลงเล่นนะฮะในสี่นัดล่าสุดมันทำให้พวกเราเชื่อว่าโรดิโก้น่าจะมีโอกาสนะครับในการ ตัดสินใจในการย้ายทีมนะครับฉะนั้นแล้วมันก็เลยเป็นช่องนะครับให้ทางฝั่งของอาร์เซนอลนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่ ชอบชื่นชอบในตัวของโรดิโก้มานานพอสมควรนะครับก็อยากที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันและทางฝั่งของหงแดงลิเวอร์พูลของพวกเราก็มีข่าวเชื่อมโยงเช่นเดียวกัน จากสายข่าวจากทางฝั่งของชาชาตาโวริเอรีแต่สายข่าวเนี่ยท่านผู้ชมไม่ได้เป็น tier หนึ่งนะครับเป็น tier tier สอง tier สามนะครับก็ถือว่า นำเอาข่าวนี้ไปเล่นกัน ซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเราก็แสดงความสนใจนะฮะติดตามฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้ตั้งแต่สมัยที่เขาอายุ สิบเจ็ด ปีนะครับท่านผู้ชมนะซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเราก็เกือบที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะรายนี้ได้นะครับในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด นะครับซึ่งค่าตัวณตอนนั้นที่เขาเป็นดาวรุ่งนะครับเล่นอยู่ที่ซานโตสในบราซิลเนี่ย เพียงแค่ สามจุดห้า ล้านยูโรเท่านั้นเองถือว่าถูกแสนถูกมากๆแต่ณตอนนั้นนะครับทางฝั่งของโรดริโก้ก็เลือกที่จะปฏิเสธกับลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะท่านผู้ชมด้วยเหตุผลที่ว่าอยากจะเล่นให้กับซานโตสอยู่ต่อไปและก็อยากจะเรียนหนังสือให้จบก่อนนะฮะแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นยักษ์ใหญ่จากทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะฮะแล้วก็คว้าตัวแล้วก็สามารถที่จะครอบครองลายเซ็นของเขาไปครอบครองได้ในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็มีการเซ็นสัญญายาวถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบแปด กันเลยทีเดียว ซึ่งสัญญาของเขาก็เหลืออยู่กับทางฝั่งของเรอัลมาดริด สาม ปีนะครับท่านผู้ชม เขาถือว่า เป็นนักเตะที่ประธานสโมสรนะครับบิ๊กบอสของสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยนะฮะ ได้มีโอกาสนะครับได้ไปเล่นไปไปดูเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติสเปนกับทีมชาติบราซิล แล้วเกิดประทับใจนักเตะรายนี้นะครับจนประธานสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยต้องลงไปแล้วไปขอพูดคุยนะครับแล้วก็ขอลายเซ็นขอเสื้อจากทางฝั่งของโรดิโก้ซึ่งก็เป็นนักเตะ ต่างสัญชาตินะครับนะ สเปนกับบราซิลบราซิลแข่งกันนะเป็นนักเตะฝั่งตรงข้ามของสเปนแต่ทางฝั่งของประธานสโมสรได้เห็นนักเตะรายนี้ว่ามีฝีเท้าแบบจัดจ้านมากๆและสุดท้ายทางฝั่งของ เรอัลมาดริดนะครับก็สามารถที่จะเซ็นสัญญานักเตะรายนี้มาครอบครองได้และทางฝั่งของจูดเบลลิงแฮมนะครับก็ได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงพรสวรรค์ของนักเตะรายนี้นะครับจูดเบลลิงแฮมพูดกับปากเลยนะฮะบอกว่านักเตะรายนี้น่าจะเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในทีมนะครับมีลีลามีลูกเล่นนะครับที่มันแพรวๆมากๆแม้กระทั่งจูดเบลลิงแฮมก็ยังทำไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบนักเตะรายนี้ได้นะครับจูดเบลลิงแฮมบอกว่าเวลาที่เขาเล่นท่าทางต่างๆที่โรดิโก้ทำเนี่ยขาของเขาเนี่ยแทบพลิกแทบหักกันไปเลยทีเดียวนะฮะเขาทึ่งในพรสวรรค์ของนักเตะรายนี้มากๆนะครับท่านผู้ชมนะถึงแม้เขาจะเก่งขนาดไหนแน่นอนนะครับการมาของเวเนซิอุสของเอ็มบัปเป้นะครับรวมถึงทางฝั่งของอ่า นักเตะที่เป็นดาวรุ่งนะครับอย่างกอนซาโรกาเซียอะไรเงี้ยก็ฟอร์มแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมมันทำให้ที่ว่างของเขาในตำแหน่งปีกซ้ายนะครับ มันไม่มีโอกาสที่จะไปเล่นในตำแหน่งที่เขาถนัดอีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็เลยเป็นที่ไปที่มานะครับในการเชื่อมโยงข่าวสารกันนะครับซึ่งล่าสุดก็มีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลของพวกเราทีนี้เรามาดูสถิติของเขากันบ้างนะครับแน่นอนนักเตะรายนี้ถามว่าเหมาะกับทางฝั่งของลิเวอร์พูลไหมเหมาะเพราะเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์นะครับท่านผู้ชมตำแหน่งถนัดของเขาคือปีกขวาเขาสามารถไปเล่นเป็น อ่าโทษทีครับปีกซ้ายครับเขาสามารถไปเล่นเป็นปีกขวาได้และสามารถเล่นเป็นเบอร์สิบก็ได้นะครับท่านผู้ชมเล่นเป็นหน้าตัวต่ำ false nine ก็ยังได้หน้าตัวเป้าก็ได้นะครับมีความเร็วมีความคล่องนะฮะเลี้ยงบอลไปติดเท้านะครับในการกินตัวแหวกหนึ่งแหวกสองแล้วจบด้วยการยิงประตูเรียกได้ว่าเป็นขนมกรุบกรอบของเขาเลยในการ หลบหลีกนะครับในการเอาตัวรอดในการไปกับบอลเลี้ยงหลบหนีคู่ต่อสู้นะครับกินพื้นที่หนีตัวประกบขึ้นไปแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสในการยิงประตูซึ่งเขาทำได้ดีมากๆนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ กระทุ้งไปถึง ยี่สิบ ประตูนะครับท่านผู้ชมและแน่นอนผมเชื่อว่าถ้าเขาได้เล่นในตำแหน่งที่เขาถนัดแล้วเนี่ย โอ้โห เราน่าจะมีโอกาสในการบวกเพิ่มประตูให้กับลิเวอร์พูลเยอะมากๆแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็คงจะอยากได้นักเตะรายนี้นะครับมาร่วมทัพอย่างแน่นอนเพราะมันการันตีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าไม่ดีจริงนะครับถ้าไม่เด็ดจริงเนี่ยยักษ์ใหญ่จากทางฝั่งของลาซิลาลิก้าจากสเปนอย่างเรอัลมาดริดก็คงจะไม่เซ็นสัญญานักเตะรายนี้อย่างแน่นอนนะครับถึงขั้นประธานสโมสรเนี่ยลงไปขอเสื้อเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดามันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่านักเตะรายนี้เก่งกาจขนาดไหนนะฮะแน่นอนนะครับท่านผู้ชมในเรื่องของค่าตัวก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาเอาการอยู่พอสมควร ซึ่งถูกตีราคาประเมินไว้นะครับใน Transfermarkt เนี่ยอยู่ที่เก้า เก้าสิบ ล้านยูโรแต่เอาจริงๆแล้วก็น่าจะมีการพูดคุยกันนะครับท่านผู้ชมน่าจะจบอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรนะครับซึ่งมันก็เป็นราคาที่ถ้าเกิดว่าลิเวอร์พูลสามารถขายหลุยส์ ดิอาซได้ในราคาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรมันก็ถือว่าเป็นการเหมาะเหมาะนะฮะท่านผู้ชมนะเหมาะมากๆนะเอาเงินจากทางฝั่งของหลุยส์ ดิอาซมาซื้อทางฝั่งของโรดริโก้ซึ่งผมมองว่านะครับถ้าเปรียบเทียบในเรื่องของฝีเท้าอยู่ในระดับเดียวกันนะครับกินกันไม่ห่างนะสำหรับหลุยส์ ดิอาซและทางฝั่งของโรดริโก้ของเรอัลมาดริดนะครับคราวนี้มาดูสถิติของเขากันบ้างนะครับในฤดูกาลนี้ลงเล่นไป ห้าสิบสาม เกมทุกถ้วยทุกรายการยิงไป สิบสาม แอสซิสต์ไป สิบ นะครับตัวเลขแอสซิสต์ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยลงเล่นในลาลีกาเพียงแค่ สามสิบ เกมนะครับท่านผู้ชมยิงไป หก แล้วก็แอสซิสต์ไป ห้า ซึ่งถ้าเปรียบเทียบนะครับอันดับในการยิงประตูในลาลีกาสเปนนะครับท่านผู้ชมในจำนวนกองหน้า สี่ร้อยหกสิบแปด คนนะครับทางฝั่งของโรดริโก้เนี่ยติดอันดับที่ ห้าสิบเก้า นะครับท่านผู้ชมสำหรับสถิติของเขา เก้าสิบ นาทีนะครับนะในเรื่องของ อ่าเปอร์เซ็นต์ในการยิงประตูเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด ประตูนะครับท่านผู้ชมนะคะแนนเต็มหนึ่งนะท่านผู้ชมเขาทำได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองแปด นะครับและก็คะแนนสถิตินะครับเก้าสิบนาที เปอร์เซ็นต์ในการแอสซิสต์อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสาม นะครับในจำนวนในในการแอสซิสต์นะครับคะแนนเต็มหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับมาดูค่า เอ็กซ์ จี นะครับโอกาสที่เขาจะยิงนะครับเป็นประตูเนี่ยนะฮะตัวเลข ศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับถ้าใครที่ได้ตัวเลขหนึ่งนะครับก็แสดงว่ามีโอกาสยิงเป็นประตูสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โรดิโก้เนี่ยตัวเลขอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะครับต่อ เก้าสิบ นาที และมาดูค่า G บวก A นะครับก็คือการมีส่วนร่วมในการทำประตูอาจจะเป็นการ assist นะครับ ตัวเลขค่อนข้างสูงนะครับคะแนนเต็มหนึ่งนะท่านผู้ชมเขาทำได้ถึง ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า ศูนย์จุดห้าหนึ่ง ต่อ เก้าสิบ นาทีนะครับคราวนี้ความโดดเด่นของเขาก็คือเกมบุกนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมผ่านบอลสำเร็จเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อัตราในการจ่ายบอลสำเร็จเนี่ยสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็จ่ายบอลสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยตัวเลขพุ่งไปถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับนักเตะรายนี้ และนะครับจุดอ่อนของเขาอยู่ที่เกมรับนะฮะท่านผู้ชมเกมรับเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะ ค่อนข้างที่จะเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆนะครับเพราะว่าเขาสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่และค่อนข้างที่จะมีร่างกายที่บอบบางอยู่พอสมควรนะครับแย่งบอลมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับตัดบอลอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับดวลกับคู่ต่อสู้ในเกมรับ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีโอกาสดวลชนะ ในในเกมรับนะท่านผู้ชม หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ดวลลูกกลางอากาศชนะอยู่เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาตัวเตี้ยนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ เรียกได้ว่ามีจังหวะเคลียร์บอลเนี่ยอยู่เพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมครับเกมรับถือว่าค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับสำหรับนักเตะรายนี้แต่ เครื่องหมายการค้าของเขาก็คือเกมบุกนั่นเองนะครับซึ่งมันก็มีข่าวข่าวเชื่อมโยงกับทางฝั่งของลิเวอร์พูลวันนี้โค้ชทวนก็นำข้อมูลนะครับนำเรื่องราวของเขามาพูดคุยมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วท่านผู้ชมที่รับชมทางบ้านนะครับนะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับนักเตะรายนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลได้เลย นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ต่อไปกับโค้ชทวนลิเวอร์พูลสวัสดีครับ